เปลี่ยน Presentation ฟังให้เป็น Presentation ฟังด้วยเทคนิค A I D A Audience หรือว่าผู้ฟังหลายครั้งเวลาที่เรานำเสนอเรามักจะคิดแต่ว่าเราอยากพูดอะไรแต่ลืมคิดไปว่าแล้วคนฟังล่ะเขาอยากจะใช้เวลาอันมีค่าของเขาฟังเราพูดหรือเปล่าก่อนอื่นต้องวิเคราะห์ว่าผู้ฟังนั้นเป็นใครอาจจะต้องดูตั้งแต่ เพศวัยการศึกษา,าศาสนาะภูมิลำเนาอาชีพจะได้เลือกเรื่องต่างๆมานำเสนอให้ถูกต้องแล้วก็ถูกใจนอกจากนี้ยังต้องรู้ด้วยว่าผู้ฟังของเรานั้นสนใจอะไรติดตามอะไรแล้วใช้ภาษาแบบไหนจะได้เลือกใช้ภาษาแล้วก็เลือกเรื่องมาพูดให้ตรงกับความสนใจของเขาเช่นเราจะบอกว่าสิ่งนี้มันดีมากๆเราอาจจะใช้คำว่าปังมากแม่ตึงครับจานสองอย่างเนี้ย มันเหมาะไว้ใช้กับผู้ฟังคนละกลุ่มกันค่ะเวลาที่เรานำเสนออีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องรู้ก็คือผู้ฟังนั้นชอบหรือไม่ชอบอะไรเพราะว่าถ้าเขาชอบเขาก็มีโอกาสที่จะเชื่ออย่างที่เราพยายามนำเสนอได้ง่ายกว่านอกจากนี้ค่ะความชอบไม่ชอบยังรวมไปถึงชอบหรือไม่ชอบคนพูดด้วยถ้าเกิดว่าเขาชอบหรือว่าชื่นชมในตัวเราอันนี้ง่ายเลยแต่ถ้ามันอาจจะมีอคติหรือความไม่ชอบอะไรอยู่บ้าง มีสทางนะคะก็คือต้องทํากันบ้านให้หนักขึ้นหาข้อมูลให้เยอะขึ้นหรือมิฉะนั้นอาจจะต้องลองเปลี่ยนคนพูดให้คนอื่นมาพูดแทนในเรื่องนี้ค่ะอีกความชอบที่สําคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือความชอบหรือไม่ชอบในเรื่องที่เรากําลังจะนําเสนอเพราะว่าถ้าเขาชอบเรื่องนั้นอยู่แล้วโอกาสที่เขาจะชอบแล้วเชื่อแล้วซื้อก็อาจจะมีมากกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่เขาไม่ชอบหรือว่ามีอคติค่ะ ตัวต่อมาก็คือไอหรือว่าไอเดียค่ะความคิดในการนำเสนอต้องชัดเจนการจะเตรียมความคิดในการนำเสนอให้ชัดเจนนั้นทำง่ายๆด้วยหลัก GPS G ก็คือ Go หรือว่าเป้าหมายกำหนดเป้าหมายให้ชัดเลยว่าเมื่อพูดจบแล้วอยากให้เกิดอะไรขึ้นอยากให้คนฟังเชื่ออะไรรู้อะไรคิดอะไรซื้ออะไรหรือลงมือทำอะไรเป้าหมายตรงนี้ต้องชัดก่อน บางคนอาจจะมีเป้าหมายรองนะคะเช่นนอกจากจะเชื่อเรื่องนี้หรือรู้เรื่องนี้แล้วฟังจบแล้วอยากให้ผู้ฟังรู้สึกยังไงกับคนพูดเช่นเมื่อพูดจบแล้วอยากให้ผู้ฟังรู้สึกว่าโหคนพูดคนนี้ฉลาดจังเฮ้ยแพงมากหรือฟังจบแล้วรู้สึกว่าคนคนนี้มีเสน่ห์น้าคบหาสิ่งเหล่านี้ก็สามารถจะสอดแทรกไปพร้อมกับเนื้อหาหลักที่กำลังนำเสนอได้ด้วยต่อมาก็คือ p point หรือว่าประเด็นในการนำเสนอค่ะการพูดนำเสนอนั้นเราควรจะกำหนดประเด็นหรือหัวข้อที่จะพูดให้ชัดเจนถ้าจะให้ดีควรจะกำหนดให้เป็นข้อข้อเมื่อเรากำหนดประเด็นชัดตัวคนพูดเองก็จะไม่ลืมไม่ต้องท่องจำส่วนคนฟังก็จะสามารถติดตามประเด็นแล้วก็จดจำนำไปใช้ได้ง่ายขึ้นค่ะตัวต่อมาก็คือ sporting evidence หรือว่าหลักฐานสนับสนุนประเด็นที่เรากำลังนำเสนอ ถ้าเราบอกว่าเขาควรจะทำอะไรก็ควรจะมีหลักฐานสนับสนุนด้วยอาจจะเป็นสถิติเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นเรื่องราวที่เรามักจะเรียกกันว่า storytelling ก็ได้ถ้าเราบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอาจจะต้องมีเรื่องราวของตัวเราเองหรือเรื่องราวของบุคคลสำคัญที่ใช้ความพยายามจนบรรลุปเป้าหมายหรือถ้าเราบอกว่าสินค้าเราดีก็อาจจะมีเรื่องราวของคนที่เคยใช้สินค้าของเรา แล้วบรรลุเป้าหมายของเขาหรือว่าสามารถจะแก้ปัญหาของเขาได้เนี่ยมายกตัวอย่างให้คนฟังได้ฟังด้วย <c oughs> เมื่อเราเตรียมไอเดียด้วยหลัก GPS เรียบร้อยแล้ว <c oughs> ก็นำมาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องโดยใช้หลักขึ้นต้นให้ตื่นเต้นตอนกลางให้กลมกลืนตอนจบให้จับใจนอกจากจับใจแล้วต้องกระแทกใจด้วย call to action ทำยังไงให้คนฟังรู้ว่าสิ่งที่จะต้องทำต่อไปหลังจากฟังจบคืออะไรย้ำให้ชัดชัด ในการนำเสนอด้วยนะคะ D delivery เมื่อรู้จักผู้ฟังแล้วเตรียมไอเดียแล้วก็ถึงเวลาของการถ่ายทอดหรือการ delivery เนื้อหาการนำเสนอของเราออกไปสิ่งที่จะต้องรู้ก่อนการถ่ายทอดก็คือ T O P time occasion place เวลาโอกาสและสถานที่ ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถเลือกเนื้อหาการนําเสนอเลือกวิธีนําเสนอรวมทั้งเลือกสื่อและอุปกรณ์การนําเสนอได้อย่างเหมาะสมช่วยให้เราเป็นตัว t อปของการนําเสนอได้ค่ะสิ่งที่จะช่วยให้การนําเสนอได้ดีนะคะอยากให้เราลองคํานึงถึงหลัก 3s ด้วยกันนั่นก็คือ c sound แล้วก็ sense c ก็คือคำนึงถึงสิ่งที่ผู้ฟังจะมองเห็นมองเห็นตัวผู้พูด ผู้พูดมีบุคลิกภาพอย่างไรเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งหน้าการแต่งตัวไม่จําเป็นต้องผูไทใส่สูตรตลอดเวลาวันนี้พูดเรื่องอะไรแต่งตัวให้เหมาะกับเรื่องที่พูดเหมาะสมกับโอกาสที่ไปพูดด้วยดีหรือเปล่านอกจากนี้สิ่งที่ซีหรือสิ่งที่ตามองเห็นยังรวมไปถึงสื่อประกอบการพูดสื่อประกอบการพูดนี้บางคนอาจจะนึกถึงสไลด์ใน powerpoint หรือว่าในโปรแกรมอื่นๆนะคะ แต่จริงๆแล้วสื่อยังมีได้หลากหลายไม่จําเป็นจะต้องเป็นสไลด์อย่างเดียวอาจจะเป็นเอกสารแจกเป็นอุปกรณ์เป็นกิจกรรมเป็นสิ่งที่เปิดโอกาสให้ผู้ฟังสามารถมาเข้าร่วมกับการนําเสนอด้วยก็ได้ <c oughs> การเลือกว่าจะใช้สื่ออะไรนั้นอยู่ที่ว่าเรามีผู้ฟังเยอะแค่ไหนเรื่องที่เราพูดนั้นสามารถจะสร้าง engagement หรือการมีส่วนร่วมได้ด้วยเทคนิคหรือวิธีอะไรตัว S ที่2ก็คือ Sound หรือว่าสิ่งที่ผู้ฟังจะได้ยิน สิ่งที่ผู้ฟังได้ยินนั้นหลักๆเลยก็คือเสียงของคนพูดเองค่ะตัวเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงดังเสียงเบาเสียงสูงเสียงต่ําสิ่งเหล่านี้มีผลต่อความรู้สึกของคนฟังรวมไปถึงเรื่องของการออกเสียงออกเสียงภาษาไทยออกเสียงภาษาอังกฤษออกเสียงภาษาต่างประเทศควรจะตรวจสอบด้วยว่าจะออกเสียงให้ถูกต้องและตรงตามหลักการออกเสียงของภาษานั้นๆได้อย่างไร การออกเสียงกับสำเนียงนั้นเป็นคนละเรื่องกันนะคะแม้แต่ภาษาไทยเองบางคนบอกว่าติดสำเนียงภาษาถิน่นพูดอะไรเป็นตรงเดงไปหมดนี่จะเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรนะคะตราบใดที่ยังสื่อสารรู้เรื่องขอให้คิดว่าสำเนียงนั้นเป็นสเสน่ห์ของเราค่ะซาวอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำเสียงนะคะทำยังไงจะเลือกใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมกับเรื่องที่พูดถ้าเกิดว่าเราพูดเรื่องที่มันจริงจังเราจะใช้เสียงแบบไหน พูดเรื่องสนุกพูดเรื่องตลกจะใช้เสียงยังไงการใช้เสียงเดียวพูดเรื่องทุกเรื่องอาจจะไม่ใช่คำตอบในการนำเสนอเสมอไปบางคนคุ้นเคยกับการนำเสนอในโรงเรียนนะคะไปถึงก็บอกว่าสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ที่เครารพและเพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้ที่ฉันจะมานำเสนออันนั้นน่าเบื่อค่ะเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแล้วเราอาจจะอยู่ในมหาวิทยาลัายอยู่ในโลกของธุรกิจ ทำยังไงให้เสียงมันมีความสูงความต่ำความน่าสนใจความเหมาะกับเรื่องที่พูดอันนี้ต้องออกแบบให้ดีนะคะเสียงอีกอันนึงที่จะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของเสียงที่เราไม่ตั้งใจจะให้คนได้ยินค่ะเวลาที่เราพูดบางทีมันจะมีคำติดปากเช่นเอออ่าอืมแบบว่าประมาณว่าเป็นอะไรที่คำเหล่านี้มันมักจะเกิดขึ้นตอนที่เราไม่ตั้งใจหลายคนคว้าไมโครโฟนขึ้นมาปุ๊บระหว่างที่ยังไม่พร้อมจะพูด ก็เผลอปล่อยเสียงคิดในใจออกมาเช่นเอออ่าก็อันเนี้ยทำให้ระหว่างที่เรายังไม่พร้อมจะพูดมีคำติดปากหลุดออกมาเทคนิคแก้ไขง่ายมากเลยค่ะให้ตั้งสติก่อนสตาร์ทอย่าเปล่งเสียงออกมาจนกว่าจะพร้อมจริงๆเมื่อขึ้นไปบนเวทีนำเสนอจับไมโครโฟนมาปุ๊บมองผู้ฟังยิ้มก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยพูดคำแรก เพราะคำแรกคือ first impression คือความประทับใจแรกคือสิ่งที่คนฟังจะตัดสินว่าเขาจะอยากฟังหรือไม่อยากฟังเราต่อไปอีกหนึ่งซาวที่สำคัญมากๆนะคะนั่นก็คือเสียงที่ไม่ใช่เสียงฟังแล้วงงไหมคะเสียงที่ว่านี้ก็คือการหยุดค่ะเพราะว่าบางครั้งการเว้นระยะการหยุดให้คนฟังได้คิดได้คร่ครวญจะช่วยให้การพูดของเรามีพลังมากขึ้นเช่นถ้าเราถามคนฟังว่าท่านผู้ฟังคะ ท่านเคยไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ไหมคะแน่นอนว่าทุกคนเคยไปเฮ้ยถามอะรอเขาคิดก่อนรอเขาตอบก่อนไม่ใช่ถามปุ๊บตอบเองปับ๊บเอาใหม่นะคะท่านผู้ฟังคะท่านเคยเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ไหมคะแน่นอนว่าคนที่เคยไปอาจจะคิดแบบนั้นคนที่ไม่เคยไปอาจจะคิดแบบนี้แต่ช่วงจังหวะที่เราเว้นระหว่างคำถามกับคำตอบจะช่วยให้คนฟังมีส่วนร่วมและช่วยให้การพูดของเรามีพลังมากขึ้น การพูดหรือว่าการใช้เสียงยังรวมไปถึงจังหวะการพูดพูดเร็วพูดช้าถ้าพูดเร็วเกินไปมีหลายเทคนิคที่แก้ไขได้ที่สำคัญก็คือขอให้เราฟังตัวเองค่ะก่อนจะให้คนอื่นฟังลองอัดเสียงหรือว่าอัดคลิปวิดีโอแล้วฟังเสียงตัวเองก่อนว่าเราพูดแล้วฟังเป็นอย่างไรบ้างฟังรู้เรื่องหรือเปล่าแล้วฟังแล้วอยากจะฟังต่อไหม S ที่3ก็คือ Sense หรือว่าความรู้สึกในภาพรวมๆที่คนฟังมีต่อการพูดของเราเซนส์ Sense ในที่นี้เป็นการตัดสินซึ่งบางครั้งเราอาจจะควบคุมได้ยากหลายคนบอกว่าเราถูกตัดสินว่าเราพูดดีหรือพูดไม่ดีตั้งแต่ก่อนเราจะอ้าปากพูดด้วยซ้าบางคนเวลาไปนาเสนอเตรียมสไลด์ไม่พร้อมคนฟังก็รู้สึกแล้วค่ะว่าโอ้โหคนนี้ไม่พร้อมเลยสงสัยพรีเซนเทชันที่เหลือไม่ดีแน่ หรือบางคนไปถึงเปิดสไลด์มาปุ๊บปรากฏว่าไม่ได้เคลียร์หน้าจอค่ะหน้าจอเต็มไปด้วยภาพที่ไม่เหมาะสมต่างๆอันนี้ก็มีความไม่เป็นมืออาชีพสังเกตว่าเซนส์เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเตรียมตัวล่วงหน้าได้โดยเอาใจเขามาใส่ใจเราคิดซิว่าถ้าเราเป็นคนฟังแล้วเจอคนพูดที่ปรากฏตัวแบบนี้มีบุคลิกท่าทางแบบนี้หรือใช้ภาษาใช้ถ้อยคำแบบนี้เราจะรู้สึกอย่างไร หลักที่พูดไปนะคะไม่ว่าจะเป็น A Audience I Idea หรือว่า D Delivery หลักการเหล่านี้เป็นหลักการง่ายๆที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะเปลี่ยน Presentation พังๆให้เป็น Presentation ปังๆได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องฝึกซ้อมค่ะบางคนเตรียมทุกอย่างแต่ไม่ซ้อมคิดว่าแค่สไลด์เสร็จก็คือเตรียม Present เสร็จอันนี้ไม่ได้เลยนะคะ ยิ่งซ้อมหลายๆครั้งยิ่งดีไปถึงก่อนเวลาแล้วไปซ้อมในสถานที่จริงได้ยิ่งลถมากๆการซ้อมนั้นจะช่วยให้การนำเสนอของเราสมบูรณ์แบบขึ้นแต่จะว่าไปแล้วการนำเสนอทุกครั้งเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์แบบหรือว่าได้ดังใจเราไปทั้งหมดนะคะอาจจะต้องฟังฟีดแบ็กหรือว่าฟังข้อเสนอแนะจากผู้ฟังแล้วมาปรับปรุงแก้ไขมาพัฒนาขอให้เราคิดว่าการพูดนั้นส่วนหนึ่งอาจจะเป็น สิ่งที่เป็นพรสวรรค์แต่ส่วนใหญ่มากๆมันคือการฝึกฝนใครที่เคย Presentation พังลองเอาเทคนิค A I D ไปใช้แล้ว Presentation ของเราปังขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง V ม่ให้ดนเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสาระดีๆค่ะ